นี่มีอันนี้ไม่ให้แล้ว
ดูสิคะ นี่แบบว่าหลบหนีหนู คือเป็น เนี่ยค่ะคือน้องหนู ยิ้มหน่อย เบอร์เบอร์ นี่ และเรานะคะ จะมาให้ดูบ้านคนหนุ่มค่ะว่าบ้านคนหนุ่มนะ เป็นรูปร่างแบบไหนเพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนานแล้วเนาะ อ่าเหมือนเดิมตัวนี้ก็เป็นที่เก็บของเล่นมี เล่นสุดคูณนะข้างในก็เหมือนเดิมนะคะประตูปิด นี่ประตูก็เหมือนเดิม ประตูมีแขวนล่ม อีกฝั่งนั้นก็มีแขวนขนมนี่ โซฟานะและนี่คือเตียงน้ำมันนี่ นี่คือแอร์ นี่พัดลมนะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกกัน อ่า อันนี้นะก็เป็นส่วนของ ร้านขนมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊ากับแม่ก็จะไป เอาของนี่ ส่วนนี้ก็คือแบบ ของแบบทุนๆนี่นะและนี่คือ เอ่อตะกร้านี่เก้าอี้ อุ้ยตัวนั้นก็มีนะเป็นตัวนี้ นี่ก็มีที่นั่งที่ ที่ขายของเยอะแยะตรงนั้นอ่ะ ไว้ว่าพาว่านนะ ชิวชิว ตอนนั้นนะโอ้ย เนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยมันทั้งหมดเลยตอนนี้ก็เหมือนกันเป็นที่ขายสาหร่าย ส่วนตอนนี้ก็เป็นที่ขายอะไรก็ได้โอ้มาม่าแกะอยู่สองอันเลย นี่อันนี้นะก็เป็นมาม่าขายมาม่านี่คือขายนมเปรี้ยวกับมีไข่เอ้ยน้ำส้มอยู่ด้วยนะคะ อ้อมีมาม่าหล่นอยู่ตรงนี้ด้วย อ่าทุกคนแล้วส่วนตอนนี้นะคะ โอ้ตอนนี้มีของเยอะมากอย่าตาลาย นี่มีทั้งหมดเลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงตอนนี้ก็มีเยอะนะฟันเนี้ย อู้เวอ
มันมีสีหนวดทาสีอยู่
นี่คือโต๊ะนี่
แล้วก็อีนี้ก็
บายบายจบ